สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับ ตอนนี้ก็ถึง อี พี น่าจะห้าสิบสามแล้วครับ วันนี้ก็จะมาแจกหน้าศูนย์หน้าทีมชาติเบลเยียมครับ อดีตศูนย์หน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ตอนนี้ย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานครับ หน้าตู้เย็นครับ เราไม่รู้ ลูกากูครับ ไปดูเลยครับ First name ก็ลูกากู Last name นี่ไอ้ First name นี่ลูเมลูนะครับ Last name ก็ลูกากูครับ มีภาคชื่อเลยนะครับ ลูกากู kit name ก็ลูกากูครับ เบอร์เสื้อนี่เบอร์เก้าครับ ทีมชาติเบลเยียม แล้วก็เกิดปีคศหนึ่งเก้าเก้าสามครับ เดือนเมษครับ วันที่สิบสาม ลูกากูนี่สูง ห้าฟุต หกฟุตสามครับ น้ำหนักผมปรับที่ stocky เลยนะครับ สองร้อยขึ้นไปครับ เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าครับ striker ครับ ถนัดซ้ายนะครับ มาดูการปรับหน้าเลยครับ อ่า ลูกากูนะครับ ก็ปรับอยู่ที่สีผิวนะครับ ไปดูสีผิวครับ สีผิวก็ผมเลือกสีดำอันแรกเลยนะครับ มันจะมีสองสีที่คาดว่าแบบ อันนี้มันเป็นสีแบบจางๆนะครับ เนี่ย นี่ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบเหมือนกับซอมบี้ครับ แต่ว่าถ้าใครชอบก็ไปผมปรับไว้สองสีครับ สีนี้กับอันแรกนะครับ นี่ครับ ชอบอันไหนก็เอาสองอันนะครับ แล้วก็มาดูตาครับ ตานี่ก็แถวที่สามข้างล่างครับ อันที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ครับ นี่ ตาสีน้ำตาลเข้มอันที่สามนะครับ แล้วก็ปรับตามนี้นะครับ นี่ครับ ลูกากู แล้วก็มาดูคิ้วครับ คิ้วก็อันที่สองนะครับ แถวแรกอันที่สอง สีคิ้วก็สีดำครับ แล้วก็ปรับตามนี้นะครับ อ่า ไปมาดูจมูก จมูกก็แถวข้างบนนะครับ เลื่อนมาให้สุดเลยครับ หนึ่ง สอง นี่ครับ เลื่อนมาให้สุด แล้วก็นับกลับหลังครับ แถวแรกครับ หนึ่ง สอง สาม นี่นะครับ อ่า นี่ก็ง่ายกว่าครับ นี่ครับ ปรับตามนี้นะครับ ลูกากู ไปมาดูปากของลูกากูครับ ปากนี่ก็ แถวสองครับ เลื่อนมาให้สุดเหมือนกันครับ แล้วก็นับกลับหลังครับ หนึ่ง สอง สามนี่ครับ อ่า ปากเลยครับ นี่ครับ ปากลูกากู ต่อไปมาดู โครงหน้าครับผม โครงหน้านี่ผมใช้ แถวสามอันที่สองครับ อ่า แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ก่อนให้มันเล็กๆก่อนนะครับ แล้วก็มาปรับตรงนี้ครับ ต่อไปมาดู คางครับ คางผมเลือกอันที่สองครับ นี่สอง แล้วก็ ปรับตามนี้นะครับ คาง นี่ครับ คางยื่นนิดหน่อยครับ ไม่ค่อยยื่นเยอะเท่าไหร่ครับ ลูกากู อ่า ไปมาดูหูครับ หูลูกากูนี่จะเล็กๆครับ อันที่แถวแรกอันที่ห้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือว่าจะมา อันนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้นะครับ ลองดูครับว่าอันไหน อ่า นะครับ ปรับตามนี้นะครับ ถ้าจะให้เล็กหน่อยอีกหน่อยก็ small ครับ ปรับมาทางซ้ายให้สุดเลยก็ได้นะครับ นี่ครับ มันจะเล็กขึ้นอีกครับ อ่า ปรับมาอีกนิดนึงครับ นี่ครับ อ่า ปรับตามนี้นะครับ แล้วก็มาดูทรงผมนี่ ทรงผมนี่ short hair ครับ แบบไม่มีผมเลยนะครับ ลูกากู แล้วก็หนวดนี่ผมใช้หนวด แถวที่สาม อันที่สองครับ นี่ครับ ลูกากูครับ ก็ไปเลือกเอานะครับ ว่าจะใส่หนวดอันไหนครับ สีหนวดก็เป็นสีดำอันแรกครับ ถ้าเป็นสีนี้มันจะ เป็นหนวดสี น้ำตาลหน่อยครับ แต่ต้องเป็นสีดำแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็มาดูรองเท้าลูกากูนี่ ใส่ไนกี้นะครับ สีขาวนะครับ นี่ก็มีคริสต็อกนี่ก็เป็นไฮนะครับ หุ้มหัวเข่าเลยนะครับ ใส่ ankle ด้วยนะครับ นี่ นี่มีใส่ถุงมือแล้วแต่จะแต่งตัวครับ ชุดรัดรูปครับ ท่า elimination ครับ ยิงฟรีคิกครับผม แล้วก็ท่าวิ่งลูกากูครับ นี่ครับ ผมให้วิ่งท่านี้ครับ อ่า ครับผม กูกากูครับ ยังไงถ้าชอบก็ ช่วยกันแชร์หรือว่าขอคนละหนึ่งไลค์ครับสำหรับคนที่เข้ามาดูถ้ายังไม่ได้ กด sub ก็ ช่วยกัน ให้ sub คนละหนึ่ง sub นะครับ คลิปหน้าก็ จะ เป็นใครก็ติดตามนะครับ คนที่ขอมาผมก็จะทยอยทำให้นะครับ คลิปนี้ ก็ต้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ